สถานศึกษากศนขณะนี้นะคะผู้ที่จะมาพวงมาลา
ลำดับที่สามสิบนะครับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขตสถิติจังหวัดลำปางนะครับเป็นลำดับที่สิบเก้าและยี่สิบครับ
ลำดับที่ยี่สิบเอ็ดค่ะสำนักงานเทศบาลเมืองพิชัยค่ะ สำนัก และผู้พิพากษาหัวหน้าศาล
เนื่องในวันนี้เป็นวันคล้ายวันสวรรคต ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์ ได้เวียนมาบรรจบ ครบรอบอีกวาระหนึ่ง บรรดาข้าราชการทุกฝ่าย ทรงยกเลิกจารีตนครบาล ซึ่งเป็นวิธีการ ไต่สวนพยานอย่างป่าเถื่อนโหดร้าย ทรงตั้งศาลยุติธรรมชำระคดีแพ่งตราบนิจนิรันดร์เทิน